Black Coral กับ Black Ripple ต่างกันยังไง
Bon's Story
ถ้าเราดูจากแผ่นชาร์ตรูปนี้นะคะ เราจะเห็นว่า Black Coral กับ Black Ripple เนี่ยนะคะ ดูง่ายนะคะ เพราะว่า Black Ripple เนี่ยเขาจะมีความหยิกที่ใบเนาะ ถ้าโตแล้วอาจจะดูง่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดตอนเล็กๆเนี่ยเขาเหมือนกันมากๆเลยค่ะ ทีนี้ก็เลยมาทำ story ค่ะว่า วิธีการดูสองสายพันธุ์นี้ต่างกันไงตอนเขาเล็กๆค่ะ และนี่ค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะของต้น Black Coral กับ Black Ripple นะคะอ่าเพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าต่างกันตรงไหนเอ่ย ใบค่อนข้างจะเหมือนกันเลยนะคะ เอาง่ายๆคือดูไปเนี่ย คือใบเหมือนกันเลยแหละ มีความมันเงาเลยค่ะ มีเพื่อนๆคนไหนสังเกตเห็นไหมคะ จุดแตกต่างกันตรงไหนเอ่ยเฉลยค่ะ ที่แตกต่างกันชัดเจนคือตรงก้านค่ะ นี่ค่ะ ก้านสีแดงต้นนี้คือ Black Ripple นะคะ ต้นนี้ก้านจะออกสีแดงนะคะ นี่คือ Black Ripple ก้านแดงเห็นชัดเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ดูฝั่งนี้เห็นชัดเลยเห็นไหมคะ ริมซ้ายคือ Black Coral ค่ะ ก้านจะสีดำ ส่วนริมขวาคือ Black Ripple นะคะ ก้านจะออกสีแดงค่ะ ทีนี้เวลาเพื่อนๆไปซื้อนะคะ ก็จะรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราต้องสังเกตที่ก้านนะคะ โคลอนชื่อก็สมชื่อเขาเลยค่ะ ก็คือดำทั้งใบ ดำทั้งก้านค่ะ แต่ถ้าเป็น Black Ripple นะคะ ให้ดูที่ก้านก็จะมีความออกสีแดงนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีตระกูลอโลคาเซียนะคะ สายพันธุ์อะไรบ้าง โดยเฉพาะพันธุ์สีดำๆเนี่ย มีสายพันธุ์อะไรกันบ้างนะคะ คอมเมนต์มาหน่อยนะ อยากรู้ว่าเก็บสะสมกันได้มากน้อยขนาดไหนแล้ว ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ หรือถ้าชอบการทำคลิปวิดีโอนะคะ ในรูปแบบลักษณะของช่องเรานะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ชื่อเดียวกันเลยค่ะ Bon's Story เรื่องของบอนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Bon's Story.